แน่นอนแน่นอนพี่น้องเมืองฟังไงเด้อ ได้สีเหี้ยไป
ตอนนี้ดอกนี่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  ขอเดียวขอเดียวขอเดียวมาเลย เอาออกให้อย่างกูนี่
น้องก็ขอให้น้องๆต่อยมวยชนะ พวกอาจารย์ก็มีสุขภาพแข็งแรงร่ำๆไปด้วยหมู่เฮาก็ชนะ1 2 3เย้ มาเสียงกูนี่เว้น
ซื้อปลาช่อน
เสียงก็ ภาษาอีสานนั่นน่ะ บ่เนาะโอ้ยเว้น เขาเจ้าสับให้ดีดีได้เฮ็ดเรียบร้อยเลย พริกแกงพอเนาะ เรียกผักกะน้าผักกะม มือสังหารข่อย เสร็จแล้วครับไปเดินตลาดนะครับปลาคอประมาณ6 โลครึ่ง ครับซื้อเครื่องผักเครื่องอะไรอีก ครับผมครับซื้อผักหอมเครื่องพริกแกงมาแล้วก็ร่วนเมื่อแล้วก็ 1,000 กว่าบาทฮะ ไปสัก1,000 กว่าบาทก็มีความสุขครับผมเฮ็ดสู่น้องสู่นุ่งกินครับเราไปซื้อตลาดก็มีความสุขเด้ ความสุขวันฉลองไงล่ะ ต้มปลาขึ้นอยากนะคิดอยาก ต้มปลาคอแซ่บๆมื้อนี้นะครับต้องมาล้างทำความสะอาดอีกรอบนึงเทลงไปเลยลูก ถุงแยเอาถุงแยมาอีกลูก คอมันก็เลยซื้อ2 ล้าน2 ล้านไม่สำเร็จ ปลาช่อนนะครับเทลงไปเลยลูก รวมหมดก็6 โลครึ่งกับ7 โล เยี่ยม เอาเกลือทาลงไปเลย สีลงไปหลายเลยลูกสีลงไป สีลงไปหลาย เลยลูกเลย ล้างทำความสะอาดก่อนเลยแช่เกลือไว้ก่อน แช่ไว้สักหน่อยครับ แช่น้ำเกลือไว้นี่แหละ ล้าง เฮ็ดกระต้องล้างทำความสะอาดครับ กินมันจะแซ่บ ล้างเฮ็ดให้เรียบร้อยเด้ ครับ นึกอยากกินด้วยผมก็คิดจะ
อ้ายได้หอมหรือเปล่า
บอจ้าเอาไม่หอมแน่
ได้
โอ้ย ขอบคุณครับเยี่ยม แม่แกไปกันเลย
หอมแก้วไหมหอมแก้ว
โอ้ยบอกไปแต่ ไม่อยากเข้าเถอะว่าข่อยมือเนี่ย นี่ เด็ดพริกลูก
หม้อไหนแน่
เส้นนี่ไหมลูกเส้นนี่ไหมโอ้ย ไปเลยเครื่องแกงหม้อใหญ่ๆครับ ถ้ากินแกงปลาน้ำใหม่เด้อแกงปลาคอเด้อ แซ่บๆแกงสุกินแซ่บๆ จากล้างทำความสะอาดแล้วนะครับใส่ลงไปเลย สองรอบ
ว่ามันสิบ่ให้เห็นหน้าแล้วเนี่ยนะครับเนาะ
เห็นหาวน้ำแดง พริกแกงนะครับ พริกแกงร้านนี้เสียใส่พริกแกงน้ำมันหน่อย ลงไปเลย
เอาเลยเนาะ
ว่าแล้วมันสิเผ็ด น้ำเดือด นัว
คนเครื่องแกงให้มันเข้ากันครับผม
ใส่ลงไปเลยครับ
ตามสูตรตามสูตร
มันชิรสบุหรอ
อย่าเป็นน้ำตาลเด้
ชูรสนะครับ ช้อนครึ่งครับหม้อใหญ่
เนาะ
นับแม่มือตามีดปาดหีเขากับพวกเขา
เอามีดคนแก่เนาะจะเอาอะไรอีกหลายลอง
อ้าว โอ้ย
ฮะ อะไรมึงอีก
มีดปาดหีเขากับพวกเขาว่าลงไปเลยครับ หม้อใหญ่ๆกินจุกๆครับใส่ปลาลงไปเลยนะครับตามมันเดือดว้าว เอาน้ำได้สดแต่ละบัดนี้ ปูปลาจักไปใส่ โอ้ย
ทำอะไรอีก
แกงปลา
มันจะน้ำเนาะลูกพี่เนาะ
เนี่ยแล้วมันเสียบข้างนี้นะเดี๋ยว
นี่เขาเรียกแกงอะไร
แล้ว รอสักหน่อยครับ พุ่งปลาแล้วมองมันเสียบครับ
โอ้กูร้องที่นั่งสู้กินอีกเนี่ย
ฮะ
เอ้ยมาดพระเอกใหญ่ อยู่ผู้เดียวก็เฮ็ดไปเต้นไปเด้อครับพี่น้องเอ้ย แต่ละคน กับข้าวแซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งที่พ่อครัว
โอ้ยพี่น้องแต่แซ่บบ่พุ่นน่ะ โอ้ย ปวดแล้วปวดแล้ว
เดี๋ยวแม่ชิมดูดิ
เอาความจริงนะ
เออ
กุ้งปลาโอ้ยกุ้งปลาไปมือนี้ต้มปลาครับผมปลาข้อแกงปลาช่อนแกงปลานะครับโอ้ย
มาแซ่บตัว แซ่บเลยเนาะ
เสียบพี่หลอกลูกอุ้ยลูกยังขึ้นมาหนาเท่าเลยหนาเท่าก็พออีกเว้ยไป ใส่ใบกะเพราลงไปเลยครับต้นหอมใส่ลงไป
ใส่เลยใส่เบิดเลย
บอกคำเดียวว่าแซ่บแน่นอน
วันจะหลอง เจ๊งเป้งเจ๊งเป้งเจ๊งเป้ง
อันนี้ก็ จะตักไปลูกพี่นะครับ
นี่ ไม่เค็มด้วยลูกพี่ชอบรสนี้เลย
ครับแกงป่าไปให้ลูกพี่เสกแขกนะครับลูกพี่ผม
เนี่ยแจ๋วเลยลูกพี่ชอบรสนี้เลย นี่เจ๋งเป้ง
ลูกพี่กินผักบ้าง
เป้งเลย
พวกถั่วพวกอะไร อันนี้ไปลูกพี่เอาละกุ้งปลาเซลวัน
โอ้ย
ไม่จะเอาพุงมาเน้นเน้นเพราะว่าเด็กๆกันกินไม่ได้ต้องคนแก่กินพุงนั้น
คนแก่กินพุงเหรอ
เออเด็กกินไม่ได้
นี่ หาพุ่งไปลูกพี่กันนะ แม่บอกแก๊สให้ผมหน่อยอย่าว่าผมใช้เลย หาบทอันนี้ก็ไปลูกพี่ครับเสกแขกครับแกงป่าปลาช่อนนะครับโอ้ยแม่ก็ย่างตำรวจได้ยืหาเจ้าได้เลยแม่ นี่ครับของลูกพี่ครับเจ้าโอ้ยก็จะแม่นตากวนหมูเขาเนาะบักริมเดนี่ก็ได้
มึงช่วยเกงเขาไหมเนี่ยมึงมาตักเลย
ไปได้ผ่านบ่ในห้วย
เนี่ยไม่ธรรมดา
น้ำมันคนมาป่ะ เอาแล้วนะ
คุณพวกกำลังแลนมา
ตะวันฉายด้วยครับตักไปไว้ให้ตะวันฉายหน่อยครับพระเอกของผมนะครับนี
เดี๋ยวสั่งให้ตะวันฉายครับผม
่ ตะวันฉายมาเอาพักให้แน่กันเลย
โอ้ยไอเบี้ยเนี่ยบ้านนี่ไม่กินต้มปลาคอใหญ่เลย
ก็สดน้ำหน่อย เอาตักไปตะวันฉายมาเด้อครับ กัน พี่ตักต้มปลาไหม
พี่กันยังไม่มา
ไม่เป็นไรเองกินเลย ถ้ารอกินมองก็ไม่อุ่น
พี่กันเดี๋ยวมา
ต้มปลาล้วนไม่ลองกินรสชาตินี้ตะวันฉายชอบไอจูก็ชอบเอาลองกินมึงเด้อ ไปซ้ำมีอะไรเท่าแล้ว โอ้ยน้อง
ไปกินสักสองสามตอนเนี่ย
โอ้ย
ได้ วางลงตัวเนี่ย
ป่ามันเละป่ามันเละ
ตอนนี้ดอกนี่
ได้กับทุกคนนะได้กับทุกคนนะน้ำ
ขอเดียวขอเดียวขอเดียวมาเลย เอาออกให้อย่างกูดิ
โอ้ย
สองคนสองคนเป็นสองคน
ขอบคุณครับวันฉลองดีดี
มันฉลองครับผม
น้ำอีกน้ำอีกน้ำอีก
ยังก็บ่ดีเราไข่นั่น
ดี
ดีวันฉลองก็มีพอดีมาอาจารย์เนาะ
ลูกไส้ดีมากดีครับดีเนี่ยขอบคุณครับ
เอาไรปะนี่ก็ได้โอ้
เอาแต่เทศพิจารณาต่อ
ไปท่าน
บอกห้ามห่อไปดำห่อเยอะกว่าเพื่อนเลยนะ
บอกว่าเขาไม่กินผักเขากินที่นี่แบบมา
สมมติเอา
เอามันเอาน้ำมาเนี่ยลองเอาน้ำอย่างเดียวเลย
ไปลองห้วนมือมันได้เลย
มามือ ซอยกันน้ำหากินเลยนะ มาจะแซ่บเลย
มาเดี๋ยวผมเรียก
น้ำ
น้ำแซ่บแล้ว
น้ำ
มา
ขอบคุณครับ
เอาไอ้นี่อีกมาแบ่งเอ้ยอยากน้ำนี่เนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแบ่งกันไป เข้ามาแบ่งกันไปพี่น้อง
กลางๆนี่ดีกว่า
แบ่งกันไปแบ่งกันไป คนนี้มันสายกิน แบ่งกันไปแบ่งปัน
น้ำ
คำว่าแบ่งปันคำว่าวันฉลอง
วันฉลอง ดีดี
ไป
ครับ
เด็กคนนั้นในนะมึง ไปมาเอามาเนี่ยกินแล้ววันตักใส่หม้อมาเลย นี่เราตักกินนะครับผมกินกันนะตักมวยบานนี่
โอ้พุงใหญ่แต่ว่าลูกพี่จงพุงไว้เป็นงามเลยเด้อเพิ่นมักพุงเลยเป็นงามเลย
ไม่ได้แล้วมันหนาด้านลูก
บ่
หม้อใหญ่ๆครับดูใกล้ครับตากล้องนี่ดูตรงนี้เลย แน่นอนแน่นอนพี่น้องมึง เอ้ย พี่โกลูก
เออนี่ถ้วยนะบ่พ่น
แซ่บเดี๋ยวพ่อ
โอ้ยเอาไม่นวดหนึ่งสองบอกไม่เอา
แซ่บเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวแซ่บแน่
โอ้ย
กินน้ำเนี้ยกินน้ำเนี้ย
เอาตักกันไปเรื่อยลูกเอาคน อันนี้ไปหน้าพลนะครับ โอ้ย ตอนไหนๆตอนน้าพ่นอยู่ไหน
เขาแล้วคนกินตอนบ่หลายดอก
แม่นเอาลุยบัดนี้พี่น้องอันนี้นะพ่น มาไหมมือนี่ก็วันฉลองแกงปลาสุพีสนองก็ขอให้น้องๆต่อยมวยชนะ พวกอาจารย์ก็มีสุขภาพแข็งแรงร่ำๆไปด้วยหมู่เฮาก็ชนะ1 2 3เย้แซ่บเอาลุยบัดนี้ลุย เอาบัดนี้ อะไรก็
ผมไม่ตัก
ปากกาเอาคนละเครื่องคนละเครื่องเอา พุ่งใหญ่เด้โอ้ยบอยพุ่งตัวนี้โอ้ย
คุณหลอกดาว
ว้าว
มันมีใครอีกตัว
เอ้ยมาเนี่ยใส่มันอยู่ใส่หรอ
หันละอยู่ในหันละ
เอ้ยเนาะ คุยกันแต่เพียง อาสด
ต้ม
ฮะ
ต้มแซ่บมาก
ด้วยลูก
กูแซ่บอยู่ครับ
โอ้ย ในตรวจป่ะ
ยอด
กินเยอะๆกินเยอะๆนะ
ลองมาเลย
มึงจะหนีป่ะเนี่ย
ไม่หนี
ฮะได้ถามมันจะหนีไหม
สุดยอดครับ อร่อย
พอได้ไหม
สุดยอดครับสุดยอด
มันหวานมันหวานไปนิดโอ้กินปลาตัวนี้
ลูกพี่ถามว่าหนักๆจะหนีหรือเปล่า
บ่เผ็ดเกินไป บ่เข้มเกินไปบ่นัวเกินไปบ่กินสิดีกว่า
มึงไปไกลๆตีน
อย่าไปเศร้าใส่ไปเศร้าใส่เล็กหน่อยมันสร้าง
เอ็มเมนมาเลยเอ็มเมนลูกเร็วมาไปนั่งคุณบ่
สร้างเล็กหน่อย
พอได้ไหมแกงปลา
ได้ครับ
แซ่บแล้ว
ยาวเลยว่ะ
แห้งเหรอมึงหอนท้องว่าง
ดูนี่ต้องจูนให้ข้าวกับพวกนี้ ดูนี่อีก
ห้วย
ทุเรียนเอาลงมา
มึงกินน้ำมูเนี่ยว่าในแซ่บพอพูดถึง
แซ่บอยู่
เอ็มเมนไปตักปลาความมาไหมลูก
เอ็งพาไปเหรอทุเรียน
มานี่มานี่ถึงไหนนะห้อยจวดบ่พูดถึงเนาะ แอบเลยเอาอัพ
เมื่อบักหลาก็กินเขาเวียดหน้าตาเศร้าหมองแท้
เรียกปลาบ่
นี่เสียเรียนมาเตี๋ยไป
เอามาเสียมาดิ
เสียมาครับ
ช่วยมาช่วยมา
ต้มปลาพี่
เอ้ยมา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 
ปลาเรือเต็มหม้อเลย
นวดสดนวด
เตะเมื่อวานละปั๊มเสร็จเลยไปเตะเป่าแล้วเลยได้เปลี่ยน
สักแกงปลา
เหมือนเดิม
แกงปลา
ชูรส
บอปันนั่นดอก
แล้วบอกว่าหมดแล้ว
โอ้ยใส่ปลาควา
ส่วน
ปลาตำนี่แม่พี่น้อง อุ้ย ใส่ปลา ปลา ตัวปุ่นอ่ะเป็นไงลูกแซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้ย
แซ่บแซ่บ
ไอ้แม่นแซ่บบ่ รสชาติตัวเล่นบ่ลูก เอ้าอันนี้แหละที่ว่าตากันพ่อบอก โอ้ยลูกอมน้ำไม่พอหรอวะเอาลูกตัวลูกตัวกันยิ้มแล้วก็ลุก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 มานั่งแอคอยู่นี่ละมึงก็ได้ โอ้ย นั่งเขาโตท่านประธานแม่ มันได้กระแซบย่องไงเด้อ ได้สีเหียไป เมียเลยสีดา โอ้ เสียสมัน คืนวัดไอเทียนเนี่ยว่าเราแสดงว่าเราได้โบนัสบ่ คนยังไงเทียนเนาะ
อาจารย์
เอาเซิร์ฟ เอา
อู้ตอนนี้เดี๋ยวบ่หรอ
ใส่มันใส่มัน
อันนี้ ไข่
มาไข่มาในกระทะครับจานบ่มีมันเลยแน่นไอ้ฝากกระทะเด้อ นี่กับยายหนูเฮานี่ละเอาไว้ยายหนูขันล่าง ขันยายหนูขันล่างเทียนล่างกระจมน้ำก้นเด็กหน่อยว่า ผักไม้น้องไส้ มันจะพออะไรปะ แกงปลา
ครับครับ ไม่ใช่บ้า
หืม
ไม่ใช่ข้องดีปะ
ใส่บ่ได้ใส่เนี่ยหมดลืมออกมา